เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยว พี่น้องจ้ะ ปลาเห็ด Fish cake <laughs> Thai fish cake. โอ้ย แต่น้ำมันเยิ้มไปเยอะเลยอ่ะ ก็เลยเอาทิชชู่นะคะ มาซับ โอ้ยเพื่อนๆ น่ากินบ่จ๊ะ ทอดมันนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม อันนี้เป็นเอาเป็นน้ำจิ้มไก่เอาจ้ะ มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนึงเนาะน้ำจิ้ม โอ้ทอดมันฟินๆมากเลย ยังไม่ได้กินหรอกจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำลายไหล แล้วก็อันนี้นี่ อันนี้ก็คือเหลากุ้งนะคะ เหลากุ้งป้าหนาใส่อันบักแตง บักแตงกับแครอทนะคะ โอ้ย เป็นตา น้ำลายไหล แล้วก็พอดี อันกินกับขนมจีนจ้ะ แล้วก็มีกินกับขนมจีนนะคะ แล้วก็มีผักสดค่ะ ปาด เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อืมนี่ละมีหลายอย่างเลยวันหยุดจ้ะ กินคนเดียวเด้อจ้า ลุงเดอบ่ได้กินนำหรอกจ้ะ อู้เป็นตาแซ่บ พอดีวันนี้อากาศเย็นนิดหน่อยนะคะ ก็เลยก่อไฟผิงกันนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วจ้ะ แต่ว่าบางครั้งอากาศก็จะแบบครึ้มแล้วก็มีฝนอากาศเย็นบ้างนะคะ ช่วงหน้าร้อน
พี่น้องจ๋า มาแล้วค่ะ กุ้ง
พอดีวันนี้ลุงเดอนะคะ ลุงเดอเล่น PlayStation นะคะเพื่อนๆจ๋า ป้าหนาก็เลยเออ พูดไม่ได้ค่ะ <laughs> ของงดใช้เสียงนะคะวันนี้นะคะ กินให้ดูอย่างเดียวนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันเลยจ้า ถุงนี้เป็นพริกทอดนะคะ พอดีพี่ที่กลับเมืองไทยให้มานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ พริกทอด กรอบแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิดนึง แล้วเขาเขาก็ใส่เม็ดเม็ดเชียค่ะ อันนี้ป้าหนาจะเอาโรยเหลากุ้งนะคะ โรยหน้าเหลากุ้ง มันไม่ได้เผ็ดมากนะคะ กินเล่นแบบว่าอร่อยมากเลยอะค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ส่วนกล่องนี้นะคะ ก็เป็นไอปลาเล็กปลาน้อยอะค่ะ ปลาทอดกรอบ อันนี้ก็กรอบกรอบค่ะ รสชาติดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำใจของคนไทยในต่างแดนนะคะ <laughs> พอดีปีนี้ป้าหนาไม่ได้กลับบ้านนะคะ มีพี่เขากลับไปนะคะ เขาก็แบบว่าหอบของฝากมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ลุงเดอแบบว่า enjoy eating มากเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าป้าหนาแอบถ่ายวิดีโอ <laughs> อ่าเพิ่นกินอะไรนะคะ ไอ้มันฝรั่งทอดอะค่ะ มันฝรั่งอบ กินกับพายจ้ะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆ บายบายก่อนนะคะเพื่อนๆ เสียงยิงปืนสนั่นเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ